ไปกันครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนพิพิธภัณฑ์เรือ หลวงแม่กลองนะครับ โอเค อันนี้มีก็มีเจ้าหน้าที่นะครับให้การดูแลอยู่บนเรือ นะฮะ อันนี้ก็เป็น เวลาเยี่ยมชมนะครับซึ่งมา ชมได้นะฮะแล้วก็เดินตาม ลูกศรซึ่ง ทาง ผู้ดูแลได้ทำไว้นะครับตามเส้นเหลือง นะครับ ก็เป็นเรือรบหลวงของประเทศเรานะครับ อันนี้เป็นป้อมปืนนะ ป้อมปืนด้านท้ายเรือ นะครับ เป็นป้อมปืนด้านท้ายเรือนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าลูกกลมๆนี้ จะเป็น อะไรเอ่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็ต้องมาหาข้อมูลดูครับเป็นประวัติศาสตร์ของ ของบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายเรือ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านนอก นะครับริมฝั่ง ด้านนอกนะครับก็เป็นเรือขนสินค้านะครับมุ่งหน้าออกสู่ อ่าวไทยนะครับอันนี้เป็นด้านปากแม่น้ำ นะครับเป็นความสวยงามแล้วก็ เป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเรา นะครับ นี่ก็มี พี่ๆทหารเรือนะครับก็ มีสินค้าเป็นที่ระลึกนะครับบนเรือรบหลวง แม่กลองนะครับถ้าเพื่อนๆมาแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจ สถานที่ที่ให้ประชาชนได้เที่ยวก่อนนะครับ อันนี้เป็นท้ายเรือ ชูชีพนะครับ แพนดู หม้อหุงข้าวนิดนึงนะครับเขาเขียนว่าหม้อหุงข้าว อันนี้จะเป็นโซนของ ที่จะต้องปรับปรุงนะครับในตัวเรือ นะฮะ